สวัสดีครับนะ ผมจะพามาดูน้ำไหลที่อยู่แก่งเลิงจาน และผมจะมาตกปลาด้วยครับ ผมจะพาไปดูน้ำอยู่ข้างหน้าครับ เข้าไป
ไปเลย ไปดูน้ำอยู่ข้างหน้า แก่งเลิงจานน้ำล้นแล้วจ้า ไป พี่ตาจะพาไปดูน้ำ วันนี้เราจะมาตกปลาด้วยนะทุกคน ปลาเยอะมาก โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้าคือผ่านไม่ได้แล้วนะทุกคน คือผ่านไม่ได้แล้ว หรือยังไง น้ำเยอะหรือยัง เขาติดป้ายไว้อันตราย ตรงเนี้ยเคยมีรถวิ่งลงไปแล้วทีนี้มันโดนกระแสน้ำพัดตกไปตรงนู้นเลยนะทุกคน นี่วันนี้พี่ตาจะมาตกปลาด้วย จะไปดูน้ำด้วยครับ นี่ โอ้ ทุกคนคือแบบ ตอนนี้มันยังไม่ไหลเชี่ยวนะ คือผ่านได้ แต่เราไม่ผ่านหรอก เรากลัว เรากลัวมาก ตอนนี้ถนนยังผ่านได้นะคะทุกคน แต่เราไม่กล้าผ่านหรอก เรากลัว นู่น น้ำมันไหลไปทางนู้น เพราะน้ำก็เยอะมาก นี่คืออ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน เย็นไหมพี่ตะ โอ้ย น้ำเย็น โอ้ บรรยากาศดีมาก ไปพี่ตา เราไปดูฝายน้ำล้นตรงนู้น ไปแต่ทุกคน เราจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงนั้นน่ะ น้ำไหลเชี่ยวมาก นี่ อีกสักหน่อย ไอ้ตรงเนี้ย เขาเรียกอะไร ผักตบ ถ้าผักตบล้นมานี่น้ำจะทะลักมาอีกแรงกว่าเดิม ไปไปพี่ตาไป ไป เราไปดูข้างหน้าอีกที่หนึ่ง
ผม
ไปพี่ตาไปดูทางนู้นตา มันน่ากลัวแค่ ดูทางนู้นก่อนนะ นี่เราจะมาดูทางนี้
กินได้ เวียนหัวบ่
เวียนหัวเด้อ
ตาลาย
ไปตาไปเถอะ เวียนหัวมาก ไป เออ ดู อ้าว พี่หมาเราส่งของตัวนี้ เราจะไปส่งของ
มาตาม มาตาม
<laughs> ไปแล้วทุกคนกลับบ้านกันแล้วจ้า
อะไรกินกันบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปเอาเบ็ดมาตกชิ่งหลิวกัน ใช่ไหมพี่ตะ
กลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราเบ็ดชิ่งหลิวมาตกแกงจานนะครับ
มีคนหาปลาด้วยเดี๋ยว ไปทุกคนเราจะไปดูใกล้ๆกันมาพี่ตะไปดูใกล้ๆเร็วๆนี่
น้ำไม่เหลือเลย
มีคนหาปลาด้วย ได้ไหมไม่รู้ดูก่อนแป๊บนึง โอ้น้ำไหลอย่างแรง เห็นไหม
ก็จะยันแม่จะมาเบิ่งข้างหลังไม่เห็นปลาตัวนั้นบ่
ไหน ไหน
บ่ ตัวน้อย
ดูก่อนได้ปลาไหม นี่เรามาดูทางนี้กัน โอ้พี่ตากลัวไหม อ้ามันน่ากลัวมากเลย ฮะ
ไม่มีกระชุ่มเลยเนี่ย
โอ้
หนังเนี่ยโตเลย
โอ้ โอ้ไหลไปนู่น มีคนยกสะดุ้งอยู่ทางโน้น
มันจะตาม